จะเปิดร้านอาจจะลงทุนแต่ละทีเนี่ยมันไม่ใช่ลงทุนน้อยๆมันลงทุนเยอะไปซื้อหม้อนู่นนี่นั่นมามันจะสิ้นเปลืองลองดูคลิปผมเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวได้แป๊บเดียวก็ได้ขายแล้ว
ว่าไงครับพี่
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ให้หน่อยให้เองเพื่อเองกินตังค่ะ
เอาเสิร์ฟให้หน่อย14 14 14สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่กำลังที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมาดูหน้าเตาผมเนี่ยเอาถาดทำเหมือนผมเนี่ย ถาดแบบเนี้ยเวลา เราเอาเนื้อใส่เนี่ยมันจะอยู่บนปากหม้อเลย ครับผมถาดมันอยู่บนปากหม้อแล้วทีนี้ความร้อนมันจะดันขึ้นมาข้างล่าง ความร้อนอ่ะพอน้ำเดือดๆมันดันขึ้นมามันจะทำให้เนื้อไม่เป็นไข แล้วผมก็จะเจาะเป็นรังผึ้งลักษณะแบบเนี้ยเจาะเป็นรังผึ้งลักษณะแบบนี้แล้วความร้อนมันจะดันขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เอาเปิดให้ดูนะเพื่อนๆลองดูข้างในเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหม ความร้อนมันจะดันขึ้นมาข้างบนแล้วก็มาโดนรังผึ้ง เวลาเราเทน้ำราดเนี้ย เทน้ำราดน้ำก็จะลงหม้อเหมือนเดิมนะ แนะนำเพื่อนๆมือใหม่ลองทำดูครับจะเปิดร้านอาจจะลงทุนแต่ละทีเนี่ยมันไม่ใช่ลงทุนน้อยๆมันลงทุนเยอะ ครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังจะเปิดร้านใหม่เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อหม้อนู่นนี่นั่นมามันจะสิ้นเปลืองลองดูคลิปผมเนี่ยครับผมแล้วเวลาชงก็สามารถชงได้2คน ตัวนี้มันสามารถยกออกได้นะครับไม่ได้ติดอยู่กับหม้อนะ ไม่ได้ติดอยู่กับหม้อเนี่ยมันยกออกไปได้ยกออกไปได้ครับ เวลานั้นเราก็ชงสามารถชงได้คู่กัน2คนนะ ชงได้คู่กัน2คนลูกค้ามาเยอะๆเนี่ยมันสามารถระบายบิลทันไปดูโต๊ะ6ได้ลูกค้ามาใหม่เปล่ามองดูลูกค้าด้วยลูก เวลาลูกค้ามาเยอะๆเนี่ยคันหนึ่งเนี่ย4-5 คนเนี่ยกินเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่เราสามารถระบายบิลได้ทันไง ครับผมเราสามารถระบายบิลได้ทันขายก๋วยเตี๋ยวได้แป๊บเดียวก็ได้ขายแล้วไม่เหมือนข้าวผัดตามทรงตามสั่งเอาง่ายๆครับเพื่อนๆมีคลิปดีๆมาบอกกันทำแบบผมเนี่ยลองดูนะเปิดร้านใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกร้านครับสวัสดีครับ
แยกผักให้พี่หน่อย ทั้งหมด2ถุง